วันนี้เนี่ยผมจะไปสุ่มทีมเล่นกับช่องแชทโลกครับคนดูไปดูกัน สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
มันจะหาห้องเจอไหมนอกเลย
อ่าหาเจอครับหาเจอ พอดีผมเป็นคอมที่ใช้บายพาสเวอร์ชันพิเศษ โอเค เพื่อนโอเคนะเพื่อนโอเคนะ น้องเจนนี่ เพื่อนจะกลัวหรือเปล่าวะ
ไม่ติดดำชัวร์นะ
อืมไม่ชัวร์ว่าจะไม่ติดอ่ะดิเพื่อน พอดีคนที่เล่นกับผมล่าสุดก็โดนรีเหมือนกันนะ
ครับจะได้หารหัสใหม่
อ๋อ เอ้ยผมมีร้านแนะนำอยู่สนใจไหม
ไม่เป็นไรครับมีอีกรหัสอยู่ครับ
โอเคครับ
อันนี้อันนี้ จ้า
อะไรนะ
ต้องมาเจออะไรเนี่ย
อันนี้ จ้า
ต้องมาเจออะไรเนี่ย
อ่าพี่พี่ผู้หญิงพูดไม่ค่อยได้ยินอ่ะพี่เสียงมันตัดอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะ
มาหาลูกค้าเหรอ
อ๋ออ๋อส่วนหนึ่งก็ใช่ครับ พาแบบพามาติดดำแบบโดนแบบปิดเล่นแบบสิบวันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลูกค้าต้องหายดีใหม่ไง
เสียงพี่แน็กซียูชัวร์
<coughs> ชื่อบัญชาครับ
<laughs>
เก่งปะ
ชื่อบัญชาครับ
ไม่ใช่ค่ะ
มันคุ้นมากเลย
เอาชื่อบัญชาจริง
พี่แน็กเจนติดตามพี่แน็กตลอดอย่าเสียงพี่มัน เจาะลึกเข้าไปในเซลล์สมองแล้ว
ๆโอ้โห นี่เสียงพี่หรือวีนอมเนี่ยเจาะขนาดนั้น
พี่ครับ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
<laughs> มีคนจำได้อีกแล้วอ่ะ
ลองค้นหาในเฟซดูดิพี่แน็กซียูอ่ะ
มีคนจำได้อีกแล้วอ่ะ
ซียูอ๋อ
<coughs>
อืม
อย่าไปหามันเลยมันไอช่องนี้พี่เขาไม่ชอบดูมันอ่ะมันพูดเยอะ
ได้ปืนแล้ว
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
ถ้าเรา stream เรา stream พูดเยอะหรือเปล่า
มันพูดเยอะไอ้ตัวเนี้ยพี่ก็เลยไม่ชอบดูมันเท่าไหร่
ไปเลย
เฮ้ยบนหัวพี่มีคนครับ
ผมตัวหนึ่งนะครับ ต้องผมตัวหนึ่งครับ
ตรงพี่ก็มีแป๊บนึงนะ หน้าเบอร์สี่อ่ะ อยู่ข้างบน
ตัว
บนหัวเบอร์สี่
ขอของหน่อย
ได้ไหมครับโอเค เฮ้ยเหมือนมีจะคนลงใหม่เลยนะหน้าเจนปะ อ๋อมันกดตู้ตัวหนึ่ง ดาวครับ อันนี้อันนี้ใช่เจนนุ่นโบไหมครับ
ผมว่าแล้ว มาไงอะพี่
ไม่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่พี่คนละคนละ
ไม่แต่ว่าเสียงคุ้นๆเลยนะผมจำได้อยู่
หนีเลย
ผมชอบฟังเสียงเพลงเจนนุ่นโบอยู่
เดี๋ยวผมก็หลุดเดี๋ยวผมเล่นไม่ออกนะพี่
<laughs>
ชอบรู้หัวเตียงครับ
เดี๋ยวเพื่อนหลุด แป๊บนึงนะ
โอ้มึงรุมผู้หญิง
ตรงตู้ตู้ชั้นแสงมีตัว
อุ้ย
ดาวตัวหนึ่งครับเหลือตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย มัวแต่ขับเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยคนดูเว้ย
ชั้นแสงมีตัวหนึ่ง ผมจุกอยู่ผมจุกอยู่
ข้างบนค่ะ
อุ้ยหลังมาครับ
เหลืออีปัญญาอยู่
ผมน่าจะโดนว่ะผมน่าจะดาวว่ะไม่ไหวว่ะ ไม่มีปืนเลย
มันขึ้นไปข้างบนน่ะ เฮ้ยตายเลยเหรอสวยครับ
ตอนผมตีใหม่เข้ามานะตีใหม่เข้าทางผมนะ
โอเคครับผม เมื่อกี้ผมเก่งจัดเลยผมยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
มันหนาวอ่ะอากาศมันหนาวไงผมอยู่
เราเปิดแอร์เราเปิดแอร์
ผมอยู่เอียสเตลอสเนี่ย
โอ้ยตายตายกูตายเนี่ย
ได้ไปชุบเอง
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
มีนะระวังด้วยซ้ายซ้ายตัวหนึ่งตรงบ้านข้างหน้า เขาเรียกอะไร
เห็นแล้วครับมันวิ่งอยู่ไงใช่ไหมตอนนั้นไหม
อืมเล่นซองยาวไม่เป็น
เอาไปหาปืนก่อนเล่นก่อน
นะ
เฮ้ยมันไม่ดาวอ่ะเจ็บจัดเลย ผู้ชาย
ถึกอึดทน
เออถึกอึดทนเลยไปดูคนนี้ก็ดู
มีตัวที่เจ็บ
มันตึง
ไม่ยาเลย
เฮ้ยมีมีเหมือนจะมีตี้ใหม่ตัวนี้เนี่ย
มีมีมี
ไปไหนแล้ววะ
พร้อมเป็นภาระฉัน
เฮ้ย มันเป็นลิงครับมันเป็นลิงอยู่หน้าอยู่หน้ากำแพงเนี่ย วิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันรู้ว่าเรามาเยอะ ไปมันหนี เข้าบ้านครับ ดาวครับ เฮ้ยทีทูเอ็นด้วย ข้างบนมีโทก้อนไหมครับเพื่อน มีซองยาวด้วยซองยาวสาม อันนี้เบอร์หนึ่งชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ชื่อน็อตครับ
ชื่อน็อตเหรอ หลวมไหมอ่ะ
ฮะไม่หลวมครับ
หลวมหลวมหรือหลุดอ่ะอ๋อไม่หลวมนะ
น่าจะน่าจะครับอยู่ครับ
โอเคครับนัดครับน็อตครับเนาะโอเค น็อตครับนะน็อตครับ แล้วแล้วเบอร์สี่ชื่ออะไรอ่ะเอ็ก ชื่อเอิร์ธเหรอ
ไม่ชี
คนแบกเขาแบกกัน
ใช่ใช่ป่ะชื่อเอิร์ธใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะเบอร์เบอร์สี่ชื่อเอิร์ธเหรอทำไมเขาไม่เปิดไมค์เลย
เขาไม่เปิดเลยพี่
เหรอ
ไม่เปิดเล่นเกมแล้วมี
ทำไมเขาถึงไม่เปิดอ่ะ
พี่ตุ่มเจอมาเหมือน
พี่แน็ก stream อยู่หรือเปล่า
ไม่ครับอันนี้ไม่ใช่พี่แน็กไงผมชื่อบัญชา
โอเคบัญชาก็บัญชา
กัญชาเมฆป่ะพี่
บัญชาครับ
มีมีสกา
บัญชาเฉย
อ๋อ
สกาสามอยู่โซนนี้นะ คุณรับได้ปะ
เล่นครับเนี่ย
ได้อีกหนึ่งครับ
สู้ๆนะพี่แน็ก
บัญชาครับ
พี่อย่า โอเคบัญชาก็บัญชาเขาก็ตึงตัว
ทำไมมันทำไมมันตึงดีจังเนี่ย
ไม่เจอคนเลยเนี่ย
มันเจอแรงแกนครับถ้าเล่นกับคอมอ่ะ
คนอย่างเยอะเลยอ่ะ
ถ้าเล่นในคอมมันจะเจอแกนครับผม
ก็
ผมก็แกนพี่
ดี
ไม่แบบถ้าแบบถ้าแบบกดกับผมก็คือจะเจอแกนร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแบบการันตีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ของอยู่นี่
เออแบบตึงเปี้ย
อ๋อโอเคพี่ทำไมพี่ไม่บอกผมตั้งแต่ต้นเกมอะพี่ตั้งแต่ก่อนเข้าอะพี่
เกม เราเล่นแต่คนเดียว เพราะ
ทำไมอ่ะ
ฮะผมจะได้
เรา ไม่กดเหรอ
วอร์มไว้ก่อนไง
เราจะได้ไม่กดเหรอ
ไม่ไม่ผมจะได้วอร์มไง
อ๋อ
ผมจะได้ตึงไว้ก่อนแบบผมไม่น่าทำเล่นนะอย่างเงี้ย
นี่ไม่เป็นไรหรอกน็อตระดับน็อตครับอยู่แล้ว
โอ้ย
คุณภาพครับน็อต
เดี๋ยว สายกิ่งเลยอะ
<laughs> ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเลยอ่ะไปหัวสลิงต่อแล้วกัน <coughs> แสดงว่าเอิร์ธนี่เขาแบบเขาน่าจะคาสายกับใครแน่ๆเลยใช่ปะ คนนี้ ตรงนี้ใช่เลยอ่ะ
ถ้ามันเขาอาจจะตั้งใจเล่นก็ได้พี่เขาอาจจะไม่ชอบเปิดใหม่
อ๋อไม่ชอบเปิดไมค์เขาไม่ชอบที่หน้าพี่หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่พี่ชื่อบัญชาเขาไม่รู้จัก
โอ้ย คิดเองพี่พี่คิดเอง
ใช่ใช่ อาจจะเคยซ้ำศพกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยพวกเราอ่ะ
โอ้ย น่าจะยากอะพี่
อืม ปกติพี่ตายต้นเกมไงคงไม่เจอกันหรอก เฮ้ยตรงพี่ประมาณสิบตี้เลยอ่ะช่วยหน่อย
ต้องพี่สิบตีเลยเหรอ
ใช่จริงแบบสาระเลยนี้
วิ่งยังไม่เจอใครเลยเลย
มันอยู่ขอบวงฟ้าขอบไอ้ทางไปสนามมวยกับอ่าตรงพี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงหน้าเบอร์สี่ขวามืออีกตัว
อ่าโอเคโอ เค perfect บอกจุดนี้ perfect เลย ติดต้นไม้ตาย
เว้ยมันปิดไอ้วอลพี่ว่ะตรงบนบ้าน
ต้องผมนะผม ตรงผมกี่ตัววะเนี่ย
บนหัวไป cover หลายนะหลายตัวนะ
หลายตัวโอเคพี่ แต่ผมล้วงเองสามตัวนี้ผมขอ
ไม่น่าพี่หาไม่เจอว่ะ
โอเคพี่ ของจริงพี่ ชั้นสองมีสองตัวนะพี่
โอเคครับ พี่มาช่วยละ ไหวปะครับพี่เจนนุ่นโบ
ตรงตรงผมสองนะตรงผมสองนะไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่า
เดี๋ยวไปชุบให้ไปชุบให้ อ่าบ้านข้างหลังเราตัวเนี้ยหาไม่เจออะมันขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยไม่รู้วิ่งไปไหน
ไปตรงนั้น
ไปต่อเลยครับ
มาตรงนี้หน่อยพี่
ได้ครับแป๊บนึงครับ
ตรงผมยังอยู่เลย
อยู่บนบ้านใช่ปะ
ตรงผมยังอยู่พี่
ขอของหน่อย
บนบ้านหนึ่งตัวพี่แล้วก็วิ่งเข้ามาใหม่สามตัวไปสามตัวพี่
โหสามเลยเหรอพอเห็นละ
ใช่ครับ ตีหนึ่งเลยพี่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเสื้อดำสาหัสจัดเลย
ตรงผมนะผม mark ให้แล้วพี่ของผมสี่นะของผมสี่นะ
ตัวนี้ตายครับ
ครับผมครับผมครับผม
ตอนนี้มี เอ ดับเบิลยู
ขึ้นได้ปะมีคนขึ้นได้ปะผมโดดได้ถ้าผมโดดเอาอยู่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขึ้น เดี๋ยวพี่ขึ้น เดี๋ยวพี่ขึ้น
ขอของหน่อย
อยู่บนหลังคาครับผม มันตกพี่มันตก
พกเดี๋ยวพี่ตาย
ขอบคุณนะ
อ้าว นัดไปไหนอะ
น็อตอยู่นี่พี่น็อตอยู่นี่
นัดหลุดนะเนี่ย
ยังยังยังอยู่พี่ยังอยู่
ยังไม่หลุดนะไม่หลุดนะ แน่นอยู่นะ
ช่วยน้องก่อน ถ้ามียานะพี่เจ๊
โดนครับโดนโดนปืนไฟโดน สวยสวย หมดตีครับ
มาครับ
วีน็อตแน่นจัด ทำไมพี่เจเงียบอ่ะ พี่เจไม่คอเกมเลยอ่ะ
ตึงพี่ตึงตึงอยู่
ตึงอยู่เหรอ
ตึงอยู่พี่ตึงอยู่
เออ
พี่เจนคอเกมหน่อยดิครับ เดี๋ยวบัญชาเดี๋ยวบัญชาพูดคนเดียว
เจอคนละ
เดี๋ยวบัญชาเหงาเนี่ย
ไม่เหงาหรอก
เหงาดิ คุยอยู่คนเดียวตั้งนาน
คนใน stream คนใน stream มาคุยด้วยอยู่
ไม่มีสตรง stream อะไรไม่ได้ stream ครับ เล่นแบบเล่นคนเดียว stream ก็ไม่มีใครดู อุ้ย เอ้ยไม่ใช่ ไม่เคย stream
เราชอบหลุดอ่ะ
ไม่หลุดครับ ไม่ใช่น็อตนะ จะได้หลุด เออ
ฮะ น็อตไม่เคยหลุดครับ
อ๋อ น็อตก็ไม่เคยหลุดเหมือนกัน
มันไม่เคยหลุด
เฮ้ยข้างหน้าใส่กันอยู่ครับ ปั๊ม
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ย มาใส่เสื้อดอนครับ ดาวหนึ่ง ใส่เสื้อดอนหรอ ใส่เสื้อดอนหรอ แป๊บนึงนะครับ ขอซื้อเครื่องดีดก่อนซื้อไม่ได้อีก
ขอของหน่อย
มาช่วยพี่เจนแป๊บ ปาสกายเลอร์ไปแล้วครับ ดาวครับพี่เจน นุ่นโบ
ตรงผมเปิดจุดเห็นไหมเจ็บแล้วนะ
เห็นเห็น มันมีสองตัวนะ ดาวครับ เปิดจุดดาว
ผมเป็นชุบเพื่อนอ่ะ
ซ้ำพี่ซ้ำไปละ
ขอของหน่อย
มันดาวอีกหนึ่งเหรอ
ขอของหน่อย
ประตูวาร์ป
เราไม่มีเครื่องดีดด้วยอ่ะ ประตูวาร์ปพี่วางไว้
โอเคพี่
ขอของหน่อย
อุ้ย ไม่มีปืนฮิวนะพี่เจน ตัวไหนยิงอะพี่ ทำไมผมไม่เห็นจุดมันนะ พอเห็นละ โอ้โห ใครล็อตซะด้วยระวังนะ สองตัว เฮ้ยมันวิ่งเป็นงานจัด
ตัว
มันวิ่งต่อไอ้วอลแบบทีละคนอะ
ตัวนึง
แรงแกนพี่แรงแกนที่นี้แน่นอน
ไอ้ตรงผมเจ็บ
หน้านี้สองตัว
ไม่มีใครเลย
ขอของหน่อย
น่าจะมีตัวสไนด์ตรงนั้นผมยิงดาวแล้วนะเจ็บสองเลยข้างบนหลังคาก็เจ็บ
ชุบได้ไหม ตรงไหน
โอเคนะครับ อยู่ตรงหน้ากระจก
เฮ้ยตัวนี้หมดตีเลย ไปชุบไม่ได้เมื่อกี้ขอโทษเลย
เหลือในเมืองพี่
โอเคครับ
สองตัว
มีเครื่องดีดปะ ดาวหนึ่ง ดาวสอง มันตี้เดียวกันหมดเลยพี่เจนแบบไหลเข้าไปตู้เลยไหลซ้ายยาวเลย บนหลังคายิงดาวไปละ ข้างล่างก็ชุบกันได้หมดละ พี่เจนอย่าตายนะ ต้องไหลไปชุบไม่ได้พี่เจนมีโอกาสชุบมากสุดแล้วเนี่ยมันโฟกัสผมอยู่มั้ง ไม่ก็เดี๋ยวผมมุดไปชุบให้ไปนึง โอเคพี่เจน ดึงความสนใจไปก่อน
เล่น ดาว เจนเข้าตู้
พี่เจนเข้าตู้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากไปช่วยไปนึงครับ ขอห้าวิ เจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บจัดเลย ขอปีนหัวหน่อยพี่เจนระวัง
กิลคูลดาวน์อยู่
มันชุบเหมือนกันมันจะชุบมันจะชุบ
ดาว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 
สวยสวย อ่ามันวางระเบิดใส่ตัวเอง เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว สวยครับยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหโคตรตึงที่นี้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคนชอบผมแบบสุ่มทีมปั่นคนนี้ไหมถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า